สวัสดีนะคะ เมนูเด็ดและง่ายของเราวันนี้นะคะ ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวนะคะ ใส่กุ้งนะคะ ส่วนประกอบของเรานะคะ ก็มีถั่วฝักยาวนะคะ หั่นสไลด์นะคะ พริกแดงจินดาซอยนะคะ ถ้าใครมีพริกอย่างอื่นก็ใช้แทนได้นะคะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ นางเอกค่ะ กุ้งนะคะ กุ้งล้างสะอาดแล้วนะคะ ผ่าหลังเรียบร้อย พริกแกงค่ะป้าเล็กใช้พริกแกงสำเร็จนะคะ น้ำมันสำหรับผัดนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาค่ะ <coughs> ซอสหอยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แค่นี้ค่ะ เครื่องปรุง เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ อยู่ไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ พริกแกงค่ะ 1ช้อนนะคะ พริกแกง1ช้อนโต๊ะ ผัดพริกแกงของเราให้หอมก่อนนะคะ พริกแกงของเราหอมแล้วนะคะ ใส่กุ้งลงไปผัดเลยค่ะ จานนี้ป้าเล็กใช้กุ้ง6ตัวนะคะ เดี๋ยวป้าเล็กจะเร่งไฟขึ้นแล้วนะคะ ตอนใส่กุ้ง กุ้งเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ให้ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ ใส่พริกเลยค่ะ ใบมะกรูดยังไม่ใส่นะคะ ผัดต่อค่ะ ใส่น้ำนะคะ น้ำขลุกขลิกนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าเล็กเบาแก๊สลงหน่อย ใส่น้ำปลาค่ะ ซอสหอยค่ะ น้ำตาลนะคะ นิดเดียวนะคะ ปลายช้อนค่ะ เร่งไฟแล้วใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ ใส่ใบมะกรูดแล้ว ผัดต่อนิดนึงนะคะ แล้วก็ชิมค่ะทีนี้ เดี๋ยวป้าเล็กขอชิมนิดนึงนะ ขอน้ำปลานิดนึงค่ะ เสร็จแล้วปิดแก๊สได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวผัดพริกแกงกุ้งสดค่ะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ